มาแล้วค่ะ
คุณฝนมาแล้วเห็นไหม
วันนั้นเธอเช็คครบอยู่นะชื่ออะ
มีคนฝาก
เช็คชื่อนะเนี่ยจ้องอยู่
เออ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วค่ะ
จะถ่ายรูปไว้ก่อน
อุ้ยเลย
ถ่ายรูปไว้ก่อน
ครบครบ
เฮ้ยใครอ่ะ
เขาบอกว่าเขางอน
ใครอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยคุยค่ะเดี๋ยวค่อยคุยอ่ะไม้เริ่มต่อค่ะ
ถ่ายวิดีโอก่อนเนี่ยใครมาบ้างเนี่ยเช็คชื่อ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 
ครบ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
อ่ะพี่ไม้ถามเรื่องงบประมาณที่ลงทุนไปครับ
ว้าว
ตั้งเป้าไว้กี่หลักครับ
เครียดเลย
เกินเป้าไหม
อย่าร้อง
พี่จะถามเรื่องงบงบ
ใช่เพราะว่า pilot มันก็ดูมันดูไปทั้งเรื่องแล้วอะ
เราทุ่มหมดเลย
อุ้ยเหี้ย
หมดตัวแล้วไหม
หมดหน้าตักไหมหมดหน้าตัก
หมดหน้าตัก
อย่าร้อง
หมดหน้าตักถามว่าหมดหน้าตักไหมเหรอครับ คืออย่างที่เมื่อกี้แซวกันเล่นไปขายขายบ้านขายรถ
เออ
ก็คือเรื่องจริง
ก็คือเรื่องจริง
ครับ
โอ้ย
ไม่ก็ใช้ทุนค่อนข้างสูงอยู่ ใช้ทุนค่อนข้างสูงอยู่ ไม่ได้ขายเลยครับ แต่ควักกระเป๋าออกไปหมดแล้ว
โอ้ย
ก็เอ่อค่อนข้างสูงครับผม pilot ตัวนี้ค่อนข้างสูง แต่ก็ make sense แล้วก็ได้ออกมาในคุณภาพที่เราคิดว่า
อืม
คาดหวังไว้ เป็นภาพที่เราอยากจะได้จริงๆครับผมก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
อืม
แล้วก็ได้ประสิทธิภาพ
ตัวเลขที่พอจะเปิดเผยได้
ตัวเลขของ pilot เนี่ยเหรอครับ
ไพลอตค่ะ
ไพลอต
แค่
กี่หลัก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 
แค่ pilot
แค่ pilot ก็เจ็ด
เจ็ดกว่ามั้ง
รวมอีเวนต์วันนี้ไหม
รวมรวมด้วย
อ่ะรวมด้วย
แค่งานวันนี้แค่งานวันนี้วันเดียว
คืออันนี้พยายาม save แล้วนะไปยกไปยกเก้าอี้เองโต๊ะเองแล้วก็ไปตอกตะปูบนเวทีเอง
ไม่อันนี้คือบอกให้พี่ช่วยยกเก็บด้วยใช่ไหม ยกช่วยเก็บเก้าอี้ด้วยจะได้ไม่ต้องจ้างคนอื่นใช่ไหม
เอ๊ะ จบงานพี่พี่ว่างไหมครับเดี๋ยวช่วยผมยกไหมเดี๋ยวไปยกกับผมนะ
ขอบัตรจอดรถด้วยปั๊มบัตรจอดรถให้ด้วย
ปั๊มบัตรจอดรถให้ด้วย
แค่แค่งานวันนี้ก็
ได้
เอามากี่หลัก
เจ็ดหลักไหม
ก็เป็นล้านเป็นล้านครับผมเป็นล้านเป็นล้าน
ใหญ่ไพลอตด้วยใช่ไหม
pilot อีเวนต์แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย
เป็นล้าน
เป็นล้านเป็นหลายล้านใช่
ยังไม่รวม
นอกจาก production แล้ว ซี จี มันประมาณเท่าไหร่อะ
มันเหมารวมอะพี่มันเหมา
มันเหมารวม
งานเหมาเหรอ
ต้องเป็นแปดหลักขึ้นอยู่
คือเอาตรงๆ ตอนนี้เนี่ยผมจ่ายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าทำแล้วก็ เขายังไม่ได้บอกว่า
เท่าไหร่
งวดสุดท้ายเท่าไหร่
เออ แล้วคิดว่า
เพราะมันมีค่า โอ ที อยู่
แต่เจ็ดไปแล้วแต่เจ็ดหลักไปแล้วถูกไหม
เจ็ดหลักเจ็ดหลักคือเท่าไหร่
ล้าน
เจ็ดเจ็ดพอเจ็ดพออย่าเพิ่งไปแปดอย่าเพิ่งไปแปด
เออ
ถ้าแปดวันนี้ผมจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
เออ
ล้านเก้า
คิดว่ามันจะหลุดไปจากงบที่เราตั้งไว้ มันจะเกินงบกับที่เราตั้งไว้ไหม
จริง ๆ คือมันมันหลุดเกินงบไปนิดหน่อย
เออ
นิดเดียวครับผม คืออย่างที่ผมบอกคืออันเนี้ยคือมันเป็นการทำ pilot ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วผมคาดการไว้แล้วว่า budget ตอนแรกมันประมาณนี้แต่ผมบอกเลยว่า มันจะเกินมาประมาณนี้ประมาณนี้ ผมก็เลยคิดว่าเราเหลือเหลือเหลือขาดไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
เป็น ที่เราประเมินมาแล้ว
ใช่มันมันก็ไม่ได้เกินจากที่เราประเมินไว้แล้วครับผมเพราะว่าเราตอนนี้เป็นฐานะ ซี อี โอ
เออ
นักธุรกิจทำบริษัท เอ็ม บี เอ เราต้องดูเรื่องของแบบพวก
กำไรขาดทุนเนาะ
กำไรขาดทุน cash flow ต่างๆ ในบริษัทด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องมีการประเมินไว้ก่อนแล้วว่า เราทำอันเนี้ย
อืม
เราจะตั้งไว้แค่นี้ไม่ได้
อืม
เราต้องคิดเผื่อเลยเผื่อขาดเผื่อเกินอะไรอย่างนี้ไว้ด้วยนะครับผม
อ่ะแต่ถ้าระหว่างทำแล้วมันพรั่งพรูมาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่
ไม่ได้ครับ เราต้องทำงานใน budget
บอกเราต้องบอกเราว่า
เราต้องทำงานใน budget
แต่พวกแต่เราเป็นคนที่
จริง ๆ ตรงเนี้ยผมตัดออกไปเยอะมากนะหลายซีน
เหรอ
เพราะว่าระหว่างที่ผมเอ่อช่วยกำกับหรือว่าคุมอยู่หน้างานเนี่ย ผมจะต้องมองด้วยว่า ตอนเนี้ยเกินไปเท่าไหร่แล้วเหลือกี่ซีน แล้วก็ผมก็ต้องมานั่งประเมินว่าถ้าเกินกี่ซีนกี่ซีน โอ ที กี่ชั่วโมงค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่
เออ เออ
แล้วผมก็ต้องมานั่งตัดกับทางโปรดิวเซอร์ว่าเฮ้ยตัดอันนี้ออกอันนี้ออกอันนี้ unnecessary อันนี้เอาออกอันนี้เอาออกอันนี้เอาออก แล้วเก็บไว้เฉพาะซีนที่มันจำเป็นจริง ๆ เพื่อให้ pilot ออกมาเป็นแบบนี้
แสดงว่าการที่เขาแซวว่าเราไปแต่งหน้าให้เบกกี้เองก็คือไม่เกินจริง
ไม่เกินจริง
ไม่เกินจริงครับ เพราะว่าทุกคนคือพอเวลาทำงานไม่ทันเนี่ยต่างคนต่างช่วยกัน แล้วคือผมถนัดไอ้พวกฝั่ง special effects อ่าผมก็ไปไปไปฉีดเลือดให้พี่เจฟตรงหน้าแล้วก็อ่าพ่นป๊อกกี้อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อมุมกล้องมุมกล้องอะไรผมก็จะบอกว่าเฮ้ยเอาแบบนี้ไหมแล้วตัดอันนี้ออกอะไรเงี้ยซีนนี้ตัดออกอันนี้เอาเข้าอันนี้ถ่ายตรงนี้อะไรเงี้ยผมก็จะแบบคอยพยายามที่จะ save เวลาแล้วก็ budget ให้ได้มากที่สุด
อันนี้คือเป็นการ save งบ
ใช่ครับ อันนี้คือในฐานะคนที่ต้องบริหาร
อ่า
เออ
ไม่ใช่แค่คนที่อยู่เบื้องหลังและแสดงและแสดงอย่างเดียว ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยบอกตรงว่าผมเรียนรู้อะไรที่ผมไม่รู้เยอะมากๆเลย ในหลาย ๆ ขั้นตอนขั้นตอนการผลิตขั้นตอนการถ่ายขั้นตอน production ต่างๆนานาที่ผมแต่ก่อนไม่เคยทำ
อืม
ตอนนี้พอได้มาทำผมก็เรียนรู้กับโปรเจกต์นี้ จัดอีเวนต์ไม่เคยจัดมาก่อนในชีวิตนี้ นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ผมเข้ามาจัดอีเวนต์ด้วยตัวเอง
อ่า
ดูทุกอย่างนู่นนั่นนี่ใช่ก็
แต่อย่างเรื่องค่าตัวนักแสดงเพราะแต่ละคนก็คือ A-list ทั้งนั้นเลย
มันเป็นสุด
อันนี้ยิ้มคือไงเขาให้ฟรีหรือว่ายังไง
ๆมีงานแบบว่า
มันเป็นงาน
มีงาน barter
เออ barter
ไม่มีไม่มี barter มันคือ
เออ
มันคือการทำงาน
ตบไหล่ไหมคะ
ไม่ตบไหล่
งานตบไหล่ไหม
เออ
มันคือการทำงานแบบ professional ครับ
โอเค
ใจเต็ม
เออ
เราเราไม่มีไปขอราคาราคาพิเศษนู่นนั่นนี่เราก็แบบว่าอา you เรียกเท่าไหร่ you อะไรยังไงอะไรเงี้ยอันนี้คือ
อันนี้ก็คือจะแจ้งให้เจฟ
ไม่ใช่เต็มที่สิ
เออ
ก็คือ
ระหว่างที่เราคุยเราก็จะจับมือเขาไปด้วยแล้วก็บีบ
อ๋อ งานตบไหล่
อันนี้จะบอกเจฟกับเบกกี้ก็คือเลือกเต็มที่ได้เลยไม่ต้องลดราคา
เพราะเมื่อกี้เจ๊บอกว่ายังไม่กล้าคุยเรื่องนี้กับไมค์เลย
ยังไม่กล้าคุยเจฟยังไม่กล้าคุย
เออ เพราะว่ามันแลกเปลี่ยนกัน
มันแลกเปลี่ยน
ยังไงเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องคุยครับผม
ไม่ไม่ไม่เป็นการแลกเปลี่ยนหรอกแบบว่าอาจารย์ซื้อขนมยายเราเล่นเขา
เออแลกเปลี่ยนกัน
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละครับอัดยายซื้อขนมยายครับผม
เออแต่ซีรีส์มันเมื่อกี้บอก ที่วางไว้
ซีรีส์ตอนนี้ทั้งหมด
เอา
ถามยังบอกไม่ได้
เอาเหรอ
ไม่ได้
เราเลือก
อะไรก็ไม่ได้ บอกไม่ได้เลยเหรอเออ
บอกได้มั้งบอกได้เปล่าวะ
ยาวไหม
ยาวไหมยาว
ไม่ยาวไม่ยาวสิบตอนเองเฮ้ย
มาละ
อารมณ์นั้นอ่ะ
เมื่อกี้
สปอนเซอร์เข้าได้อยู่
หลุดอยู่คนเดียวทั้งงานเลย
เมื่อกี้เห็นไหมบอกว่าเอามาจากชีวิตจริงของเรา
ครับ
มันยังไงบ้างมันอ้างอิงชีวิตจริงในช่วง part ไหน
คือเหตุผลที่ผมเลือกแวมไพร์เนี่ยเพราะว่าจริง ๆ มันเปรียบเสมือนความรัก
อ่า
เวลาที่เรามีความรัก ซึ่งไม่ใช่ความรักที่แบบแค่มีแฟนหรือออกเดทหรืออะไรแต่ความรักที่มันเป็นความรักจริง ๆ แล้วเมื่อเราอกหักจากมันเมื่อเราเสียมันไปเนี่ยมันเหมือนบางอย่างตายจากเราไป แต่เราก็ยังต้องมีชีวิตเดินต่อไปแวมไพร์เนี่ยเป็นตัว present ตัวนี้ได้ดีมากๆเพราะว่าจริง ๆ แล้วคือเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่ แต่เขาก็มีชีวิตอยู่ คือเขาเป็นคนที่ตายไปแล้ว แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ มันเหมือนคนที่อกหักและมีความรัก คือทั้งเรื่องมันจะเป็น feel แบบนี้ แล้วก็มีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันเป็น romantic comedy ใช่ มันมีเรื่องของแวมไพร์มีแอคชั่นต่างๆนานา แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้น และผมไม่ได้ไปโฟกัสแค่แวมไพร์ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆใน pilot นี้ ไม่มีการกัดคอกันเกิดขึ้น ไม่มีออกมาแห่ใส่กัน ไม่มีโชว์เขี้ยว ไม่มีใด ๆ ทั้งสิ้น ตาแดงมากสุดก็แค่ตอนจบ เป็นกิมมิคเฉยๆ เรื่อง Vamp the Series เป็นเรื่องที่โฟกัสความรู้สึกของตัวละครจริง ๆ ทุกตัวละครมีบทบาทของตัวเอง มีความรู้สึกของตัวเอง มีการสูญเสียของตัวเอง ซึ่งเรื่องเนี้ยมันจะแสดงถึงความเป็นมนุษย์ของแวมไพร์มากกว่า
แสดงว่ามันก็ไม่ไกลตัวเรากับบทบาท
เป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวแล้วก็คือต่อให้ pilot เมื่อกี้มันจะดูเป็นหนังที่แบบโหยดูยากแน่นอนนู่นนี่แต่ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังจะทำอยู่คือ ผมต้องการให้มัน mass และเป็นการดูที่ย่อยง่าย และเข้าใจง่าย แต่ห่อด้วย production ที่เป็นคุณภาพเดียวกับ pilot
เป็นความรักในช่วงเวลาไหน
เป็นความรักในช่วงเวลาไหน ทั้งชีวิต
อุ้ยยังไง
ทั้งชีวิตทั้งหมดเลย ผมจะ
เอามา
เอามารวบ
ในแวม
mix อยู่ในนี้
มันเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึก ความรู้สึกของตัวเอง
ของของตัวละครไหมในเรื่องหรือว่าตัวละครทุกตัวละคร
คือในเรื่องไมค์ก็เล่นเป็นตัวเอง
เออ
แต่ว่า
ความรักในชีวิตเรา
เอาความรักในชีวิตเราเนี่ยมาสื่อสารผ่านตัวละคร ใช่
แล้วในตัวละครมันจบไหมเพราะว่าในชีวิตจริงมันไม่จบ
อ่ะตอบ ตอบสิ
หรือพี่จะเอา
อ๋อ
เอาไหมล่ะ
โอ้ย
เออ
ยังไงยังไงมัน
อย่าแลกอย่าแลก
ในซีรีส์ในซีรีส์มันสามารถดีไซน์ออกมาให้มันจบได้เรามีคำตอบไปแล้ว
คือเอ่อซีรีส์เรื่องเนี้ยมันจะจบ based on มุมมองความรักของผม
โอเค
ว่าผมคิดว่าความรักเนี่ยมันเป็นยังไง มันเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยว spoil อีกแน่เลย เอาเป็นว่าเรื่องนี้ทั้งเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมุมมองความรักของผมว่าผมมองเรื่องของ relationship เรื่องของความรักว่ายังไง
อืม
ใช่ครับผม
อย่างเมื่อกี้หลายคนงงว่าตกลงเราคู่เบคหรือคู่เจฟ
ไหน
คือตอนนี้ก็งงไปหมดแล้วนะ
เอ้าเอามีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยแต่อย่างนี้มันก็ spoil ดิพี่
มันได้มันจะเป็น
แต่เคมี
ไม่ไม่ไม่
เคมีตะกี้ได้
ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยเราพูดอยู่คนเดียว
ใช่
ไม่มีใครก็รู้เนื้อเรื่องเลย
หรือว่า
ที่ทุกคนยังนั่งเลยว่าตกลง
หรือว่าถ้าไงมันต้องมีการทายกันเกิดขึ้น
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วเมื่อกี้ที่จ้องตาเจฟมันมีเขินมันมีแบบว่าเฮ้ย
มันมี meaning อะไรหรือเปล่า
คำว่าพี่น้องออกไปหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีพี่น้อง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าคือเจฟกับผมมาสนิทกันอยู่แล้วเราออกรายการช่วงด้วยกันมันก็เลยเหมือนกับว่าเคยมี ice breaking กันแล้ว เราเคยทำงานด้วยกันแล้ว การที่เราจะแบบมาจ้องตาใกล้กันหรืออะไรเงี้ยมันคือมันคนที่เคยเคยเคยแบบเคยร่วมงาน
ยังมีพิรุธแล้วมีพิรุธ
เคยร่วมงานกันอยู่แล้วมันมันก็สนิทกันแต่ว่าอย่าง cast คนอื่นๆเนี่ยผมยังไม่เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับเขาอย่างเฟิร์สเนี่ยปกติก็ hang out ปกติแต่ไม่เคยได้ร่วมงานอย่างจริงๆจังๆเบคก็เอ่อมี hang out แต่ก็ไม่ได้ร่วมงานจริงๆจังแล้วก็นิ้งเคยร่วมงานแล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็นานมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็เอ่ออาจจะต้องมีเวิร์กช็อปมีอะไรเงี้ยค่อยๆ ปรับตัวกันไปครับผม
อย่างพอคนแซวมากๆเราเขินไหมเวลามองกับเจฟอะ
จริง ๆ เรื่องของการจิ้นต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของแฟน
เออ แล้วเราเขินบ้างไหม
เราเขินไหมเวลาเขาเขาแบบว่าถึงนึกถึงตัวเราตลอดเมื่อกี้ก็คือ
ๆผมเขินตลอดอยู่แล้ว
แก้เขินยังไงจิกเขาไอ้จิกหมายถึงจิกตัวเองจิกเองอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหมายถึงถ้าเขินนะถ้าเขินเวลาเจฟมองหน้าเรา
หลบตา
ไม่หลบนะมันสู้อยู่
ไม่ต้องมองหน้าฉันมองหน้ากล้อง
หลบตา
สู้หรือหลบสู้หรือ
ซื้อหรือหลบ
ไม่เธอดูเธอดูสู้อยู่
คือพี่ๆจะให้ช็อตให้ได้เลย
เจฟเขายังไม่ช็อตไมค์เราต้องไม่ช็อตเหมือนกัน
ช็อตช็อตอะไรเอาช็อตอะไร
เวลาเวลาเขามองหน้าเราเรารู้สึกว่าคิดว่ายังไงบ้างหรือว่าหลบสายตาหรือว่ามองที่ปากริมจมูกเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เขินไม่ให้ขำ
กับ โทษนะเราเข้ามาเรื่องนี้ได้ไง
มันเป็นกิมมิคของเรื่อง
กิมมิค
ทำไมอยู่ๆมันถึงเป็นกิมมิคของเรื่อง
ใช่
เป็นเป็นกิมมิคที่คุณจะได้เห็น
เบคเบคเป็น
พี่นักข่าว
nangเอกไม่ใช่
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
บอกแล้วไงทั้งเรื่องพูดอยู่คนเดียวไม่มีใครพูด
ไปเรียก ไปเรียก ไปเรียกใครมาหักเงินเธอไป
ไม่ถ้าถ้าพูดเยอะๆเงี้ยหักเงินไปเอาเงินไปสมทบได้ตั้งเยอะนะในเรื่องอะ
spoil อยู่คนเดียวเนี่ย
เออ
จ่ายเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่หลุดอ่ะจ่ายเท่าไหร่
จะเปลี่ยนนะคะทุกคนเพราะว่า
ยังไม่ได้ถ่ายไงจ่ายเท่าไหร่
ไม่เป็นไร
ยังไม่ถ่าย
เรายังอยู่ในช่วง develop บทอยู่
มันจะเ
ทุกทุกอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้
ไม่สงสารถ้าผมมันนางเอกตายก่อนที่ลำบากแล้วก็คือกับเจฟอย่างนี้เหรอ
เออ
ทุกอย่างอยู่ที่ปลายปากกาผมเพราะผมเขียน
เขียนบทเองด้วยเหรอ
เอ่อประมาณหนึ่งพล็อตผมเป็นคนขึ้นพล็อตทั้งหมด คือผมเป็นคนเดียวที่ดู VampTheSeries จบแล้วถึงตอนสิบ
ติดเดินแบบ
มาดูตอนไหน
ดูในหัว
อ๋อ
ตอนหนึ่งนี่คือเสร็จแล้วดูจบแล้วเรียบร้อย
เออ
อย่างนี้ก็เลยต้องแจ้งเบคว่าต้องให้คิวเยอะๆไม่งั้นจะตายตอนแรก
ไม่งั้น
อ่ะ
เพราะว่าไม่มีคิวเหรอ
ใครไม่มีคิวตายเร็ว
ไปเลยโอ้ยเลิศเอออ่ะเหนื่อยนะ
อ่ะฝากความฝันวัยเด็กของเราในสุดก็เป็น
เป็นจริงแล้ว
ฝากบริษัท
ฝากบริษัทด้วย
ฝากเป็นรอบที่โอเค
เออ
ก็ยังไงก็ฝากบริษัทน้องใหม่ด้วยครับ เอ็ม ดี เอ Entertainment ในบริษัทของไมค์เองนะครับผมที่ต้องการที่จะเอ่ออัปเกรดแล้วก็สร้างผลงานสร้างสรรค์ แล้วก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงทั้งหมดนะครับผม Artist Agency หรืออะไรต่างๆนานาเพื่อยกระดับให้สู่ระดับสากลนะครับผมแล้วก็จะทำตามความฝันของตัวเอง แล้วก็ passion ของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็อยู่กับมันมาตลอดตั้งแต่ สิบ ขวบนะครับผมก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับกับบริษัทน้องใหม่ ถึงจะน้องใหม่แต่ว่าประสบการณ์ในวงการก็เป็น ยี่สิบ ปีอยู่นะครับ แล้วก็ฝากโปรเจกต์แรกของพวกเราด้วยนะครับโปรเจกต์ Vamp the Series นะครับผม ยังไงก็ฝากโปรเจกต์ Vampire ของเราด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับ Welcome to the Vampire World.
ร้อน